เรื่องเทวดาในพระพุทธศาสนา ตอนสงครามเทวดาตอนที่สองต่อจากคลิปที่ผ่านมาคลิปที่ผ่านมานั้นผมกล่าวถึงรายละเอียดของเทวดาในชั้นกามาวจรหมายถึงว่าเทวดาที่ยังหลงไหลอยู่ในรูปเสียงกลิ่นรสยังปรารถนาการเสพการสัมผัสกันอยู่แต่ได้ชื่อว่าเป็นเทวดาทีนี้มีสิ่งหนึ่งที่เป็นเรื่องใหญ่กว่านั้นก็คือว่าเทวดามีการทำสงครามกันด้วย มีการแย่งชิงความเป็นใหญ่กันด้วย มีจริงหรือเกิดขึ้นได้อย่างไร พอตั้งคำถามขึ้น ตั้งข้อคิดขึ้นจำเป็นต้องหาข้อมูล ถามผู้รู้หรือคำอธิบายที่เราไม่สามารถที่จะอธิบายได้ เอาเป็นว่าเรื่องเกี่ยวกับเทวดาในพระพุทธศาสนานั้นเราถือเอาตามพระไตรปิฎกแล้วก็คัมภีร์ไตรภูมิกถาส่วนคัมภีร์รุ่นหลังๆที่เป็นอรรถกถาจารย์ก็มีบ้างแต่เอาคัมภีร์หลักๆเท่านี้ทีนี้ถามว่าเทวดาเนี่ย เทวดา เป็นใหญ่แท้ๆมีศีลมีธรรม ด้วยธรรมะ ที่ทำให้เกิดเป็นเทวดาไม่ว่าจะเป็น ความอ่อนน้อม ถ่อมตนความกตัญญูกตเวทีความมีหิริและโอตตัปปะการทำบุญให้ทานรักษาศีลพาไปสู่ความเป็นเทวดาการสละแบ่งปันพาไปสู่ความเป็นเทวดา เทวดาที่จะกล่าวถึงคือชั้นที่หนึ่งชั้นจาตุมมหาราชิกาจนถึงชั้นที่หกที่เป็นเทวดาอยู่ในชั้นของที่ปรารถนารูปเสียงกลิ่นรส ต้องการเสพสัมผัสปกติธรรมดาทั่วไป สงครามเทวดา มีจริงครับมีตามคัมภีร์ของพระพุทธศาสนาเทวาสุรสังฆาสูตรกล่าวถึงสงครามของเทวดา กล่าวถึงสงครามของเทวดา เทวดาทำสงครามกัน ถ้าเรามองภาพก็ อาจจะคิดว่า อาวุธของเทวดาแต่ละตนแต่ละตนนั้นไม่ธรรมดา เวทมนต์กลไกสิ่งที่ฝึกมา จะพิสดารการต่อสู้คงจะแบบ อลังการงานสร้างในการต่อสู้ถ้าเป็นภาพยนตร์ก็คงจะแบบ พิสดารเกินความคิดว่าแบบนี้ก็มีด้วยหรือ ไม่ใช่อย่างนั้นสิครับ แรกเริ่มเดิมทีแต่ก่อนนั้น ไม่มีสวรรค์ เป็น จักรวาลที่ว่างเปล่า แผ่นดินที่เกิดขึ้นแผ่นดินแรกของโลกเรียกว่า ไตรตรึงหรือสวรรค์ชั้นไตรตรึงแล้วค่อยงอกมาเป็นเสาสิเนรุมาเป็นโลกและก็เป็นสวรรค์ชั้นต่างๆเกิดขึ้น ทีนี้เราจะกล่าวถึงสวรรค์ชั้นไตรตรึงชั้นดาวดึงส์สวรรค์ชั้นนี้กล่าวไปแล้วว่าสำคัญอย่างไร และสวรรค์ชั้นนี้เนี่ยแรกเริ่มเดิมทีนั้น ไม่เรียกว่า เทวดาแต่เป็นที่อยู่ของกลุ่ม เนวาสิกะเทพบุตร เป็นกลุ่มของเนวาสิกะเทพบุตร มีเยอะมากในสวรรค์ชั้นดาวดึงส์กลุ่มคนเหล่านี้ชอบดื่มสุราเฮฮาปาร์ตี้ ไม่ทำอะไร ทีนี้ เกิดมีเทพบุตรที่ไปทำบุญทำทานมาพากันมาเกิด ใหม่เรียกว่าเทพบุตรใหม่มาเกิดอยู่ในสวรรค์ชั้น ดาวดึงส์ คนเก่า ก็ต้องการที่จะต้อนรับก็พากันไปน้ำนำน้ำโสมนำสุราคือสุราคือน้ำโสมนะครับมาเพื่อที่จะต้อนรับ ปรากฏว่ากลุ่มเทวดาที่มาเกิดใหม่เกิดแบบผุดขึ้นนะครับเทวดาคือต้องเกิดผุดขึ้น เนื้อหนังอายุ ยี่สิบ สิบหก ขึ้นมาทันที เป็นกลุ่มที่ไม่ชอบสุรา แต่พวกเก่าก็ไม่ว่าอะไรในเมื่อเตรียมมาแล้วก็ดื่มกันเต็มที่พอเมาไม้ เทวดาชุดใหม่ จับเนวากสิกเทพบุตรทั้งหลายที่อยู่บนชั้นดาวดึงส์ โยนลงสวรรค์ ตกลงมาที่โคน เขาสุเนรุ ใต้ภูเขาสามลูก พอตกลงมาแล้ว ตัวเองลืมตาขึ้นตื่นขึ้นฤทธิเดชต่างๆหายสิ้น กลายเป็นเทวดาตกสวรรค์มาอยู่ เมืองอสูร อยู่ใต้โคนภูเขาสิเนรุ ด้วยบุญเก่าที่ตัวเองเคยมีเนี่ย ทำให้กลายเป็นถิ่นตรงนี้ กลายเป็นที่อยู่ของเราอสูรที่ตกมาจากเทวดาแต่ก่อนชื่อว่าเนวาสิกะเทพบุตรพอหล่นจากสวรรค์ชั้นดาวดึงส์กลายเป็นอสูรทันที เนื้อหนังผิวพรรณ แปลก ไม่ละเอียดไม่งามเหมือนเดิม จอมอสูรก็คือเนวาสิกะเทพบุตรซึ่งมีอสูร อยู่ตามทิศต่างๆไม่ว่าในอดีตนั้น พญาราหูก็เคยเป็นหนึ่งในเสนาธิการของประจำทิศของอสูร ที่อยู่ภพอสูรนี้ รู้ว่าตนเองนั้นถูกเทวดารุ่นใหม่ถีบตกสวรรค์ลงมา โกรธ แค้น ก็เลยพากันปฏิญาณว่าตั้งแต่นี้ต่อไปจะไม่พากันดื่มสุรา อีกเลย อสูร แปลว่า ผู้ไม่ดื่มสุราแปลกไหมครับ แปลกไหมครับอสูรแปลว่าผู้ไม่ดื่มสุรา เพราะ ตั้งคำขึ้นใช้เป็นตัวข่มตนไม่ให้ไปหลงละเลง ปัจจุบันนี้ใครที่ไปไหว้เจ้าไหว้อะไร ถ้าเอาเหล้าเอาสุราให้ก็ผิดแล้วล่ะครับเพราะว่า ไม่ว่าจะเป็นอสูรหรือเทวดายุคใหม่ไม่พากันดื่มสุราทั้งสิ้นอันนี้คือในคัมภีร์ของพระพุทธศาสนาทีนี้เกิดสงครามกันอย่างไร เนื่องจากว่าบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์นั้นมีต้นไม้ชื่อว่าปาริชาติ เป็นต้นไม้ที่หอมทวนลมดมกลิ่นแล้วสามารถระลึกชาติได้ความรู้ต่างๆก็จะเต็มสมองเต็มอกเต็มใจสามารถแก้ไขปัญหาชีวิตได้ บนพิภพมนุษย์ บนพิภพของ เราอสูรก็มีต้นแคฝอย ต้นแคฝอยมีสีเหลืองเหมือนกันพอต้นแคฝอยที่เคยเป็นเทวดามาเก่า ก็จะพากันจัดทัพ รุกขึ้นไปใช้ความเพียรที่ทำมาตลอดทั้งปี ลุกขึ้นไปสู้กับเทวดา บนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ แต่ก็แพ้ทุกครั้ง แล้วก็จะมีการทำแบบนี้อยู่ตลอดโดยเอาสัญลักษณ์คือดอกแคฝอยเป็นหลักดอกแคฝอย เกิดอยู่ที่เมืองนรก ต้นปริชาติเกิดอยู่ที่สวรรค์บนชั้นดาวดึงส์ อสูร สู้มาตลอด แต่ก็แพ้ตลอด น่าคิด ตรงที่ว่า อสูรเคยอยู่ บนสวงสวรรค์ พอตกสวรรค์ลงมากลายเป็นอสูร คนที่อยู่ใหม่คือเป็นเทวดาผู้ที่ไม่ดื่มเหล้าดื่มสุรา เป็นผู้ที่ครองพิภพบนสวรรค์ ชั้นที่สอง ชั้นดาวดึงส์ บางอาจารย์บางท่านก็บอกว่าคำว่าอสูรก็ดีเทวดาก็ดี มองอีกในแง่หนึ่งก็คือปรัชญาธรรมะ อสูรคือจิตใจที่เคย ลำบากดำมีเงามืด ชีวิตก็ต้องอยู่ในสถานที่ ลำบาก แต่ถ้าทะยานตนขึ้นพ้นไปไปสู่บนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ ชีวิตก็จะงอกงามกลายเป็นเทวดาไปได้ฉะนั้นทุกชีวิตเกิดมาลำบากทั้งหมด เหมือนชีวิตอยู่ในภพอสูร จำเป็นจะต้องทะยานตนให้พ้นจากภพอสูรเพื่อไปสู่ความเป็นเทวาแบบนี้ท่านก็ตีค่าไปแบบนั้นก็มีแต่ถ้าเอาตาม เทวาสุร คามมสูตรเทวดาตกสวรรค์กลายเป็นอสูร สงครามเทวาห้ำหั่นกันฆ่ากันอาวุธทุกอย่าง ใส่กันทั้งหมด แต่ก็แพ้พระอินทร์อยู่เสมอพระอินทร์ในทางพระพุทธศาสนานั้น เป็นผู้ที่คอยช่วยเหลือพระพุทธเจ้าเป็นผู้ที่คอยอนุโมทนาสาธุบุญแต่พระอินทร์นั้น ไม่มีสิทธิ์ที่จะให้พรใครด้วยพระอินทร์นั้นเป็นเพียงแค่ คน มาเสวย วิบากบุญ พักผ่อนพักร้อนหมดเวลาก็กลับไปเกิด ถ้าบุญยังดีอยู่ก็อาจจะเกิดเป็นโลกมนุษย์ แต่ถ้าบุญไม่พอ ก็เป็นไปตามสภาวะแห่งกรรมฉะนั้นเรื่องสงคราม เทวดาในพระพุทธศาสนานั้น เป็นสงคราม มีสาเหตุมาจากเพียงแค่หลง ประมาทในการไปดื่มเหล้า จึงถูก เทวดากลุ่มใหม่ที่เขาไม่ดื่มเหล้า ยัดเยียดความเป็นอสูรให้อยู่ในพื้นพิภพ สู้ยังไงก็ไม่มีสิทธิ์สู้คน ที่เขาเตรียมพร้อมไว้อยู่เสมอ ต่างจากศาสนาอื่นเป็นอย่างมากสรุปสั้นๆก็คือ สุรา เป็นเหตุ ทำให้อสูรพ่ายแพ้ จึง พากันใช้ชื่อคำว่าสุราเป็นคำหน้า เพื่อเตือนสติแห่งกลุ่มตัวเองว่า อสูร ผู้ไม่ดื่มสุรา